สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ สวัสดีทุกคน ที่เข้ามารับชมคลิปนะครับสวัสดี พี่ๆเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคน นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube วีระพลการช่างออนไลน์ครับ เนี่ยครับ อยู่กับ Honda PCX หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ครับผม อยู่กับ Honda PCX หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คันนี้ก็คือ เป็นรถรุ่นพี่นะครับเป็นรถรุ่นพี่นะครับ ก็คือได้ service ไปหลายอย่างแล้ว ชุดข้างฝั่งทางขวามือเนี่ยผมได้ทำการ เปลี่ยนซีลจานไฟไปแล้วส่วนชุดข้างชุดข้างฝั่งทางซ้ายนะครับ ผมก็ได้ทำการ <coughs> service พวก นี่ครับพวกชุดสไลด์หลัง นะครับ มันพังก็เลยจำเป็นต้องเปลี่ยนยกยกฐานแบบนี้ แล้วก็พวกเม็ด ชามเม็ดนะครับ ก็ เอาตัวไหนที่มัน พอใช้ได้สำหรับลูกค้าที่เขา กระเป๋าหนักๆสั่งให้เปลี่ยนก็มาคอยโยกย้ายสับเปลี่ยนให้พอได้ ให้พี่เขาไปต่อได้ อีก ต่อลมหายใจให้พี่เขานะครับแล้วก็สายพาน พี่เขาก็สภาพไม่ค่อยดี นะครับก็เอา เส้นไหน ที่ลูกค้า เปลี่ยนออก ใส่ให้นะครับประมาณนี้นะครับก็ช่วยได้ก็ช่วยกันไป นะครับไม่มีอะไรมากมายบนโลกใบนี้ นะครับไป เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำคลิป ตอบคำถาม แล้วก็ ตอบพี่ท่านหนึ่ง ในวิดีโอนี้ทีเดียวเลยนะครับว่า ช่างวีระพลหรือเปล่าครับเขาโทรมาผมบอกครับ ผมอยากฟิตเครื่องคลิกร้อยยี่สิบห้ากับช่าง นะครับเป็นคลิกร้อยยี่สิบห้าตัวเก่า ได้ไหมครับ ได้ครับ ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ครับผมบอก ผมรับงานอยู่ สามพัน ครับ ผมก็บอกเขาว่าอย่างนี้แหละผมรับงานอยู่ไม่เกิน สามพัน ทำชุดบนคลิกร้อยยี่สิบห้า นะครับมีทอนผมว่าอย่างนี้ เขาก็สวนผมกลับมาทันใดเลยว่า ก็แค่ทำชุดบนนะครับช่าง ราคามันไม่น่าจะถึง สามพัน นะ ผมก็บอกไปแล้วว่า สามพัน เนี่ยมีทอนนะครับทอนน้อยทอนมากมันขึ้นอยู่กับ สภาพเครื่องยนต์ลูกค้ามันเสียหายน้อยเสียหายมาก นะครับอ่า แล้วพี่ดูคลิปนี้นะถ้าพี่เข้ามาดูผมไม่ได้มีปัญหาอะไรกับพี่เพียงแค่ว่า ผมบอกพี่แล้วว่าผมรับงาน สามพัน มีทอนนะครับทอนน้อยทอนมากมันขึ้นอยู่กับเจ้าของรถสั่งให้เปลี่ยน นะครับประมาณนี้นะครับ <coughs> แบบอ่ะเดี๋ยวเรามาดูคันนี้นะครับผม พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กับคลิกหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเนี่ยมันเป็นเครื่องยนต์ บล็อกเดียวกันสำหรับ อะไรมันใช้ร่วมกันได้หมดเลยนะครับคลิกหนึ่งร้อยยี่สิบห้า เค แซด อาร์ กับ เค ดับเบิลยู เอ็น เนี่ยมันเป็นเครื่องยนต์แทบจะเป็นบล็อกเดียวกันแต่มันต่างกันที่หูยึดเครื่องยนต์ ในลักษณะนี้คีคลิกหนึ่งร้อยยี่สิบห้าหูเครื่องยนต์มันจะอยู่ตรงนี้แต่ พี ซี เอ็กซ์ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ สำหรับ พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าคันเนี้ยนะครับ ทำเครื่องสเต็ปประหยัดนะครับมาดูว่า ช่างวีรพลนะครับหรือว่า ตัวผมเนี่ย จัดอะไรให้ลูกค้าในลักษณะไหนนะครับเป็นอะไรแท้หรือเปล่า นะครับได้อะไรบ้างนะครับทำเครื่อง พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แบบ งบประมาณประหยัดนะครับแต่ได้อะไรแท้แน่นอนแต่ราคาผมไม่บอกนะผมไม่พูดออกสื่อว่าเท่าไหร่ นะครับ ขอเก็บไว้ในใจแล้วก็ตกลงกันกับลูกค้าทุกคน นะครับไม่ไม่พูดออกสื่อว่าทำนู่นเท่าไหร่ทำนี่เท่าไหร่ นะครับแต่ผมบอกว่าผมรับงานอยู่ประมาณ สามพัน มีทอนนะครับสำหรับรถออโต้ชุดบน นะครับ <coughs> อ่ะเดี๋ยวมาไล่เรียงรายละเอียดกันเลยว่ามีอะไรบ้างที่ผมเปลี่ยนให้ลูกค้าเจ้านี้นะครับ สเต็ปประหยัดแต่ได้อะไรแท้นะครับงบประมาณ สามพัน มีทอน นะครับอ่ะเอาไอ้นี่ก่อน ไม่เกี่ยวกับอุปกรณ์ชุดข้างนะ เอาเฉพาะอุปกรณ์ที่เรา service ชุดบนนะครับ ฟิตเครื่องใหม่ นะครับน้ำยาหล่อเย็น หนึ่งเลยคือน้ำยาหล่อเย็นคุณจะได้เป็นของ Honda อย่างนี้เลย ครับสอง ซีลยางหมวกวาล์วจะใส่ของ Yamaha ก็ได้ Honda ก็ได้มันเป็นแกนห้ามิลเหมือนกัน นะครับ สาม แหวน นะครับแหวนไซส์ยี่สิบห้า สี่ลูกสูบไซส์ยี่สิบห้านะครับ ห้าสลักลูกสูบ นะครับ หก โอลิงฝาครอบวาล์วนะครับ เจ็ดประเก็นฝาสูบแท้ แปด ประเก็นตีนเสื้อ เก้าโอลิง ปั๊มน้ำสิบโอลิงท่อน้ำดำ เนี่ยโอลิงมันจะอยู่ตรงนี้หนึ่งตัว โอลิงจะอยู่ตรงนี้หนึ่งตัว แล้วก็ จะอยู่ตรงนี้หนึ่งตัวตัวเล็ก ตัวเล็กโอลิงท่อน้ำดำ เบอร์นี้ สิบห้าจุดสี่คูณสอง นะครับส่วนตัวใหญ่ โอลิงสามสิบสี่คูณสอง นะครับเนี่ย ประมาณนี้รับงาน สามพัน มีทอนนะครับ ค่าแรงผมซ่อมในลักษณะนี้เท่าไหร่ผมคิดอยู่ประมาณ ห้าถึงหกร้อย บาทนะครับ ห้าถึงหกร้อย บาท ถ้าได้ถอดชุดสีด้วยก็ประมาณหกร้อยแต่ถ้าไม่ได้ถอดชุดสีก็อยู่ประมาณห้าร้อย นะครับประมาณนี้ตกลงค่าแรงกันไม่ได้ก็ไม่ทำครับ เพราะว่ามันรื้อยากถังน้ำมันมันก็ต้องเอาออก เนี่ย ปั๊มน้ำก็ไม่เปลี่ยนเพราะว่าปั๊มน้ำลูกค้าเพิ่งจะเปลี่ยนมานะครับปั๊มน้ำลูกค้าเพิ่งจะเปลี่ยนมา ฟิตเครื่อง พี ซี เอ็กซ์ งบประมาณ สามพัน มีทอนก็จะมีประมาณนี้ นะครับก็ อันนี้คือสเต็ปประหยัด ถ้ามีอีกเพิ่มไปอีกในกรณีต่อไปก็ วาล์วไอดีไอเสียต้องเปลี่ยนนะครับอ่ายกตัวอย่างนะถ้าเปลี่ยนแบบสิ้นเปลือง ไม่ใช่สิ้นเปลืองคือทำแบบเต็มระบบ นะครับถ้าทำแบบเต็มระบบก็มีเพิ่มวาล์วไอดีไอเสีย แล้วก็สปริงวาล์ว นะครับ รางสะพานโซ่ตัวล่าง นะครับพวก ตัวดันโซ่ หัวเทียน กระเดื่องวาล์วไอดีไอเสีย ประเก็นตัวดันโซ่ นะครับ สลักกระเดื่องวาล์ว นะครับถ้าเราเปลี่ยนเยอะมันก็หมดเยอะ หมดเยอะนะครับก็ขึ้นอยู่กับลูกค้า สั่งให้ช่างทำนะครับอันนี้คือ มาทำคลิป เล่าให้ฟังว่า ส่วนตัวผมเนี่ย ทำ เครื่องยนต์ Honda พี ซี เอ็กซ์ เนี่ยสเต็ปประหยัดมันได้อะไรบ้าง รับงานมา สามพัน เปลี่ยนอะไรให้ลูกค้าบ้างนะครับ ก็เปลี่ยนให้เท่าที่เห็นนี่แหละเท่าที่เล่าให้ฟังนี่แหละว่าอันนี้เราก็ไม่ได้เปลี่ยนวาล์ว ไอ ดี ไอ เสียสปริงวาล์วเราไม่ได้เปลี่ยน มันก็จะลดราคาลงอีกประมาณ เกือบ ร่วมๆแปดร้อยครับ เกือบตีไปสักเกือบพันอ่ะมันลดลง นะครับลดลงก็เกือบพันนะครับ วาล์ว ไอ ดี ไอ เสียตัวหนึ่งก็ตีไปไม่พูดดีกว่าไม่พูดเอาแค่นี้แหละ ประมาณนี้ เดี๋ยวค่อยรอดูตอนผมติดเครื่องนะ นะครับเดี๋ยวรอดูตอนผมซ่อมเสร็จนะครับผมไม่ได้ทำคลิปประกอบเพราะว่าผมทำคลิปประกอบรถรุ่นนี้ลงไว้หลายรอบแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูตอนที่ผมสตาร์ทเครื่องกันอีกทีนึง อะไรชิ้นส่วนแบบเนี้ยซื้อที่ไหน เดี๋ยวจะแนะนำให้เดี๋ยวจะบอกให้ว่า ซื้อร้านไหน อะไรยังไงนะครับเดี๋ยวบอกนะครับแล้วค่อยเจอกันตอนสตาร์ทเครื่องครับสวัสดีครับ มาครับ อยู่กับ Honda พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ ที่ผมบอกว่า รับงาน สามพัน มีทอนนะครับ ขอเท้าความนิดนึง นะครับถ้าสภาพปั๊มน้ำลูกค้าไม่ค่อยจะดีนะครับก็ต้องเพิ่มอีก นะครับ หลายบาทอยู่ตัวปั๊มน้ำลูกหนึ่งก็เกือบเก้าร้อยหรืออยู่ที่เก้าร้อยบาทนะครับปั๊มน้ำแท้นะ นี่ครับ อันนี้ก็ประกอบเสร็จสับเรียบร้อยแล้ว เหลือใส่ กล่องแบตแล้วก็ สายระบายไอเครื่องยนต์นะครับมาเดี๋ยวเรามาฟังเครื่องเสียงเครื่องกัน นู่นนะครับ <coughs> เศษชิ้นส่วนอะไร นะครับเดี๋ยวผมจะ ประกอบกับนะครับรถคันนี้ซ่อมเสร็จแล้วนะครับ ประกอบชุดสีเสร็จแล้ว ก็คงจะสวยงามน่าดูอยู่แต่ว่ามันไม่ใช่รถผม ผมมีหน้าที่ซ่อมอย่างเดียว <coughs> ที่เหลือเดี๋ยวลูกพี่ผมไปประกอบชุดสีเอง นะครับ โอ้ยต้องกำเบรกข้างนู้นอีก นี่ครับเป็นไงบ้างเสียงเครื่องยนต์สตาร์ททีเดียวติด <coughs> นะครับ นี่ น้ำที่เราไล่ นะครับ <coughs> ใครทำเครื่องรถพวกนี้แล้ว ไม่รู้วิธีการไล่น้ำมันอ่ะ <coughs> ทำเสร็จใหม่ๆอ่ะเวลาเราสตาร์ทอ่ะน้ำจะดันปุ๊บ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 เลยนะครับ ต้องมีเทคนิคในการไล่น้ำนะครับ <coughs> สำหรับ พี ซี เอ็กซ์ เอ็น แม็กซ์ Aerox นะครับ Novo Elegant Spark หนึ่งร้อยสามสิบห้า ยังไม่เท่าไหร่แต่ Mio หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ <coughs> ก็ดันเหมือนกัน พี ซี เอ็กซ์ คลิกหนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยหกสิบดันหมดถ้าไล่ระบบน้ำไม่เป็น นะครับก่อนที่จะสตาร์ทเครื่องต้องไล่ระบบน้ำให้เป็นนะครับ เป็นยังไงบ้างเสียงเครื่องยนต์เงียบไหม เนี่ยครับมีเสียงหัวฉีดดังนะครับ อะไหล่ชุดบนแท้ทุกรายการนะครับซีลจานไฟก็เปลี่ยนให้ใหม่ ชุดข้าง ใหม่บ้าง เคียงกงบ้าง นะครับปะปนกันไป แล้วแต่งบประมาณของลูกค้ามีน้อยมีมากมาคุยกันก่อน นะครับผม นี่ ชุดข้างก็มีเปลี่ยนสไลด์หลังด้วย สไลด์หลังรูรูรูมันไม่กลมรูมันคอนแล้ว มันเป็นวงรี ปกติรูมันต้องกลมเหมือนตัวนี้ นี่มันเป็นวงรีทั้งสามเสาแล้วก็เลยจำเป็นต้องเปลี่ยน นะครับ ไส้กรองอากาศเปลี่ยนให้ใหม่ นะครับ เจ้าของรถทะลึ่งไปเจาะไส้กรองอากาศมานะครับ พอเจาะไส้กรองอากาศมาปุ๊บ คุณรู้ไหมว่าผลเสียอะไรตามมา ทรายเข้าครับ ทรายทรายเข้าผ่านตะแกรงตรงนี้ นะครับแล้วก็ ไอ ดี ก็จะดูดผ่านเรือนลิ้นเร่ง เข้าสู่ใบวาล์ว แล้วก็เข้าสู่ปลอกสูบนะครับแหวนก็จะสึกปลอกก็จะสึก บ่าวาล์วก็จะสึก ไปด้วย <coughs> เลย นะครับ แล้วก็ ที่ผมทำในส่วนมากผมจะไม่ค่อยทากาว นะครับ กาวจะไม่ค่อยทานะครับ โอเค ทำเครื่องใหม่ทุกครั้ง นะครับถ้ามันมีตะแกรงถ้ารถ Honda ทุกรุ่นเนี่ยมันจะมีฝาอยู่ฝั่งเนี้ยนะครับรุ่นใหม่ๆจะมีฝาอยู่ฝั่งนี้หมดเลยคลิกเก่าสกูปปี้ไอก็มีหมดให้ถอดฝาตัวนี้ออกมาล้างให้ลูกค้าด้วยนะครับก่อนที่เราจะส่งงาน ถ้าเกิดว่า ตะแกรงที่อยู่ในฝาครอบนี้ตัน นะครับ เวลาปั๊มน้ำมันเครื่องมันดูดแล้วมันดูดน้ำมันเครื่องขึ้นไม่สม่ำเสมอ ผลเสียที่ตามมาคือ อายุงานของเครื่องยนต์จะสั้นนะครับระบบน้ำมันขึ้นไปหล่อเลี้ยงไม่เต็มเต็มร้อยนะครับ ประมาณนี้ฝากเตือนช่างยนต์มือใหม่คนที่เป็นช่างอยู่แล้วให้เกียรติซึ่งกันและกันหน้าที่ใครหน้าที่มัน ทุกคนล้วนแต่มีหน้าที่เป็นของตัวเอง นะครับสำหรับตัวผมก็ ซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นานนะครับ แล้วก็อีกข้อหนึ่งก็จรรยาบรรณถ้าไม่มีกูตกงานนะครับ ไม่มีคำว่าจนในหมู่คนขยันนะครับคติประจำใจของผม มันเป็นรถที่น่าใช้นะรถรุ่นนี้ มันไม่มีระบบอะไรที่มัน ยุ่งยากมากมายเหมือนพวก PCX รุ่นใหม่ๆ PCX หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เนี่ย นะครับแต่ราคาอะไรพวกเปลือกพวกอะไรมันก็แพงเอาเรื่องอยู่ แต่ว่า เขาเรียกอะไรอ่ะ เรียกว่ามันมีเสน่ห์ของมันแล้วกันมันก็ยังมีคนใช้อยู่ยังไม่มีคนทิ้งมันไป นะครับสำหรับ PCX หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยห้าสิบ รุ่นปี สองพันสิบสอง <coughs> ครับ เห็นไหมหลังจากที่ผมทำเครื่องเสร็จแล้วสตาร์ท run-in ไว้ สักพักวาล์วน้ำก็เริ่มจะเปิดพออุณหภูมิถึงเก้าสิบองศาปุ๊บ น้ำมันจะวนทันทีเลย นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ส่งงานโทรให้ลูกพี่มารับ เอาไปประกอบชุดสีแล้วก็วางขายหน้าร้านครับ ยังไง พอดูได้ไหม ในนี้ก็ไม่มีรั่วซึมนะ ใต้เครื่องยนต์ก็แห้งอยู่ นะครับ ก็เดี๋ยวรอเคลียร์โค้ดเคลียร์อะไรเสร็จก็น่าจะส่งงานได้เลยพรุ่งนี้เช้า นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปตอบคำถามว่า ทำไมผมถึงรับงานรถ ฟิตทำเครื่องชุดบนเนี่ยสามรับงานที่ สามพัน บาท นะครับ ว่าได้อะไรบ้างนะครับ มีทอนแต่ทอนน้อยทอนมาก มันบอกไม่ได้ครับ เราไว้ตกลงกันระหว่างตัวผมกับลูกค้าแล้วกัน สวัสดีครับผม ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะครับ ใครอยากได้อะไรที่ผมสั่งมาประกอบรถเนี่ย ก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ ผ่านเฮียทอมอะไรนะครับ หรือว่าตัวพี่ทอมนะครับ สปอนเซอร์ผมปีที่สามนะครับ พี่แกก็ใจดีสนับสนุนต่อไปอีกหนึ่งปี นะครับ สนใจติดต่อสอบถามสั่งซื้ออะไรได้เลย ศูนย์ แปด หนึ่ง หก แปด สอง สอง ห้า สอง เก้า ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก แปด สอง สอง ห้า สอง เก้า ครับ สุขสวัสดิ์เจ็ดสิบสี่ ร้านทอมอะไรครับ ติดต่อได้ แปดโมงเช้าถึง สิบเก้านาฬิกา สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากไลค์ฝากแชร์ให้ผมด้วยนะครับ